มาเรื่อยๆนะคะ ขออนุญาตสำหรับนางงามทุกท่านด้วยนะคะ นี่คือสมงามทั้งแปดท่านนะคะรวมทั้งหมดแปดท่านนะคะในค่ำคืนนี้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับนางงามทั้งแปดท่านหน่อยค่ะ เอาแล้วเอาแล้วเริ่มปากกันแล้วนะคะใครดีใครได้ใครเด่นใครชนะนะครับคืนนี้นะคะความเด่นดวงความหล่อความสวยความงามจะเกิดขึ้นกับความภูมิใจกับทุกๆท่านเช่นกันค่ะ มาแล้วครบทั้งแปดท่านนะคะตั้งแต่หมายเลขสามหมายเลขสี่หมายเลขห้าหมายเลขหกหมายเลขเจ็ดหมายเลขแปดหมายเลข คุณคะที่ฉันประกวด
การต่อผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่กราบสวัสดีคณะกรรมการกรรมการทุกท่านและสวัสดีพี่พี่น้องๆชาวบาเลทุกคนก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณคณะกรรมการที่เปิดโอกาสให้พวกเราชาว แอล จี บี ที คิว ได้แสดงจากศักยภาพในค่ำคืนนี้ตั้งแต่ขอฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้สาวน้อยหนามุ่นคนสวยหน่อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ อ่ะสายเอลนะคะนี่แต่คุณกิ๊ฟค่ะโทนี่สวอนส่งเข้าประกวดค่ะ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติและคณะกรรมการทุกท่านดิฉันนางสาวรัชพลสายแก้วกิฟซี่ขอบคุณกำลังใจที่ support วันนี้และขอให้ทุกท่านมีความสุขและมีเงินทองไหลมาเทมาค่ะ
ปรบมือรับเงินรับทองค่ะ แล้วต่อไปนะคะ
เรามาพบกับการศึกษาและความสำเร็จในที่ต่อไปแต่ใจของเรา กราบเรียนท่านคณะกรรมการและทุกท่านดิฉันผู้เข้าประกวดหมายเลขหก
ขอบคุณนะคะคุณแม่ยาดาหมายเลขเจ็ดค่ะ
กับสวัสดีท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะคะดิฉันผู้เข้าประกวดหมายเลขเจ็ดเมเมลฟารีฟาริดาคงทนค่ะแม่ยาดาส่งเข้าประกวดจะได้จังไหนก็ขอเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้สาวหน่อยนะมนคนอีกเลยค่ะ
ใช่ หมายเลขแปดลำดับน้องชุราส่งเข้าประกวดค่ะ
มนตราสิริตีค่ะผู้ใหญ่บ้านจุ๊บเจจุ๊บแต่ส่งเข้าประกวดค่ะ
เอาแต่เยอะขอบคุณนะคะขอเชิญค่ะส่งเข้าประกวดโดยมหายดาเช่นกันค่ะ
Hi everyone, my name is Pachara ของขนมออนพร้อมมีกาตัว I'm thinking I'm happy to be here to represent ลอยกระทง Day and I'm thanking everyone for support me. Thanks so much.
ขอบคุณค่ะ ท้ายนะครับคุณณัฐพรผู้อ่อนนะครับส่งเข้าประกวดโดยภูมิสอง
เรียนคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านดิฉันนางสาวณัฐพรภูอ่อนชื่อเล่นชื่อน้องแก๊สร้านทุนสอนส่งเข้าประกวดค่ะ
นี่คือสมงาม
I hope you enjoy with Thai country, with Thai culture and Thai festival. I hope you enjoy with us. Thank you.
ด้านหน้าด้วยนะคะ ลำดับต่อไปหมายเลขเจ็ดค่ะ คุณปาริดานะครับมงคลนะครับหมายเลขเจ็ดลำดับต่อไปหมายเลขเก้านะคะคุณนัทหอมกระโหลกค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะได้แก่หมายเลขห้านะครับเป็นคุณสายแก้วน้องกิ๊ฟค่ะ และอีกหนึ่งท่านเท่านั้นที่จะได้ร่วมชิงมงกุฎในค่ำคืนนี้ใครเอ่ย ผู้ที่ได้เข้ารอบ อ่ะอย่าจับมืออ่ะจับมือเออกอดคอกันแถวเออขอแถวแต่ดอกทองอ่ะมาจับมาผู้ที่ได้เข้ารอบหมายเลขสุดท้ายนะครับตัวนี้ top five ได้แก่ หมายเลข สาม นางทำได้นางทำได้จริงๆ ขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณนะคะขอให้เงินกระปังนะครับโอ้เมื่อแต่เด็กน้อย ขอใจมหาชนครับคืนนี้ได้แก่หมายเลข หมายเลขห้านะคะได้แก่คุณรัชชนสายแก้วน้องกิ๊ฟนะคะได้รับมงกุฎสายสะพายและเงินรางวัลค่ะขอเชิญพี่อ้อนมอบเป็นเกียรติให้กับสาวงามด้วยนะคะ นี่คือหัวใจมหาชนนะครับพระประโบทโฟร์เดนไฟนะคะเป็นผู้ผลิตนะคะ และ